เนี่ยที่น้องเจอตัวนี้เลย
ไงดัง งูร่มกัน
โดโดไล่มาหยิกมาหยิกมาหยิกมา
ลงไป
หยิกมาหยิกมา
มันรักกันเลย
เจ้าตี
เจ้าตีตั้งกูเลย
เร็วป้าจะโน่นมากันไหมดู
เออใหญ่หมามาแล้วเลยดีดี
เจ้าตีตั้งกูเลย
เนี่ยตัวเนี้ยที่กูเจอ แล้วก็ได้
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น
ใครแล้ว
อยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ในนั้นเลยอยู่ในโพรงนั้นเลย
โอ้ยเต็มหัวรู้
มาใจเลยลูก
อันมันรักกันนะ
อยู่ไหนเดี๋ยว
ไอ้ฮะเอ็นในวันนั้น
เคยเห็นนะ
ไอ้ฮะเอ็น
ไม่ว่าเคยเห็นนะกันเดียว
จนอยู่จะเด่นเลยนะ จุบอยู่ไหนเดี๋ยว
ไอ้เห็นวันนั้นนี่มันบอกผมมันเหลือลบจากหน้าโรงเรียน
กุดแล้ว
จากนี้เนี่ยอู้นี่ อู้หัวจากนี้
บายขอมายุ่งนู้นลุงพ่น
ไอ้เรื่องนั้นอู้ก็อู้กวัด
ป้ารู้ไหมของอ่ะของป้าก็ชัดเจนแล้วเปล่าเออ นาทีเรือแล้ว
เนี่ยว่าขนมอ่ะ
นี่นะปันนี้เนี่ยตีบันเพราะเล็กวันพ้นมันกิน
กินกัน
อันนี้ว่าตา
ไอ้ลูกดำเตรียมแต่ว่า
ใส่รูปใส่รูปใส่รูป
ไม่เรียบร้อย
เลยน้องกูเดียว